เอาจ้างสามเพลงหนึ่งคือเสียร้องโดนเท ว่าแม่นนักร้องนี่นักเบ้าดินี่ คันนักร้องจะแม่นศิลปินโตเกียวอันนี้ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เสามาใหญ่แต่เป็นแต่ปีนเบิ้งดีแต่เสาต้นนี่แม่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ปาดขนลุกขนชันมือนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นนักศึกษานักเรียนอยู่อำเภอภูเวียงกันเด้จบจากกศนภูเวียงได้ข่อยก็ได้ เพราะแต่ว่าจบกศนได้ป๋าเมียซ้ำพี่น้องเอ้ย ใช่ละคู่อามก็ได้คู่อามคู่บีดผ้าข่อยเรียนจบว่าจบ สวัสดีนะครับ วันนี้ดีใจมากมายตันดังนิดนึงนะขี้มูกตันดังมือนี้ มือขึ้นนี่เรียนอยู่อันลาดกระบังกรุงเทพมหานครสัวสีมหอดจอดถึงพี่น้องเอ้ยเดินทางมาไก่แสนไก่ไหล รับงานตวนภาคตวนอีสานจังหวัด สวัสดีนะครับ แม่จะบ่ายข้างหลังเว้นเรียกด้วยนี่ อย่าหาบ่ายหลายๆแฟนผมจะว่าหนา <laughs> อะไรก่อนแม่ มีเมียใหม่ไปตี เจ้าก็จะหาข่อยยากขายากแขนข่อยไหล ช่วงนี้กำลังหวางดากอยู่ ปีนึงแล้วไม่ได้อาจจะอ้าว ข่อยหาหู้เขาพ่อแล้วแม่ตัวนี้นะ จำหู้เขาบ่ได้แล้วพ่อตะหู้ออกบันนี้ <laughs> ขอบคุณนะครับวันนี้ดีใจมากมายขอบคุณงานงิ้วภูเวียงด้วยเลยครับผมที่สร้างสรรค์งานดีๆประจำปีของชาวภูเวียงทุกๆปีนะครับผมในการจัดงานความสนุกความม่วน